นี้ก็คือสิ่งที่คิด
Yes.
และอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มากันอีกแล้วครับ กับของเล่นเสริมพัฒนาการครับ Mask Paint นี่เป็นของเล่น DIY นะ เฮ้ย มาถึงเจ้าเปาครับ เอากระมังมาอันนึง เอาไว้ใส่น้ำกิน <laughs> ไม่ใช่
แล้วก็แผ่นแป้นพิมพ์ไอติมมาแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับ อันนี้เอามาใส่ไอติมไม่ใช่ อันนี้คือแป้นพิมพ์รูปลายต่างๆครับ
อันนี้ครับเพื่อนๆปูนครับ
เฮ้ย อันนี้คือปูนปลาสเตอร์นะเพื่อนๆ
<laughs>
นี่คือปูนปลาสเตอร์นะ แล้วก็มีสีครับ
นี่ครับ
เฮ้ย ปูนปลาสเตอร์มี2ถุงเลยเหรอ
ปูนครับไม่เห็น
นี่ ก็จะมีพู่กันมาให้อีก1อันนะครับ แล้วก็จะมีช้อน
ครับพี่
โอเค พร้อมไหมยัง ก็คือของเล่นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเขาจะมีแป้นพิมพ์มาให้แบบนี้ครับ เราก็เอาปูนปลาสเตอร์ใส่ลงไปในแป้นพิมพ์
คุณ
แล้วก็รอจนแข็ง ก็หลังจากที่มันแข็งเสร็จแล้ว เราก็เอามาระบายสีได้ตามชอบใจเลยครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะระบายเป็นตัวอะไรก็ได้
อัดสิ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะผสมปูนปลาสเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้ก่อนอื่นเราก็ใส่ปูนปลาสเตอร์ลงไปในถ้วยก่อนนะครับ
นี่ เพราะใช้นี้ตั้งก็ได้
ใส่นะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำผสมลงไปด้วยนะ
ว้าย
ก็ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะครับเพื่อนๆคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปกิน ไม่ใช่ อันนี้กินไม่ได้นะเพื่อนๆ
เหมือนไอติมจริง
<laughs> แต่จริง พอทำแล้วมันก็เหมือนไอติมเหมือนกันนะ
เหมือนไอติมจริงครับแบบนี้
โอเคครับ เราก็จะต้องคนให้เข้ากันนะครับ
นี่เหมือนไอติม
โอ้โห น่ากินเชียวนะเพื่อนๆ
อยากเรียนแบบเถอะ
โอเค คราวนี้พอเราผสมแล้วเนื้อมันได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่แป้นพิมพ์ครับ
Okay.
นี่ครับเพื่อนๆ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้นี่ ตรงนี้จะเป็นหน้าตามัน โอเค เราได้หน้าตามาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนให้มันแข็งเนาะ
กี่นาทีอ่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับ
Okay.
เราเอาปูนปลาสเตอร์เนี่ยไปทำให้มันแข็งมาแล้วครับนี่โอ้โห
โอ้โหใช้เวลาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
โอเค นี่คือผ่านไปอีก1วันนะ โอ้โห แข็งเป๊กครับ แกะออกมาดูทีละตัวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แกะหมีก่อนแล้วก็แกะนี้แกะหมี
พอแกะสิงโตก่อนนะ อันริมนะครับ อันริมเป็นสิงโต
แล้วไม่น่าเลยอ่ะ
นี่ อันนี้เป็นหน้าสิงโต
พ่อ
ครับตัวที่2นะครับ เดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดูครับ มัฟเข้าไป ปึ๊บ นี่
หมี
ตัวที่2เป็นพี่หมี
หมดแล้ว
นะครับ เดี๋ยวแกะอันนี้อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ อีกหนึ่งอันเป็นฮิปโป
เฮ้ยหนูระบายหมีดีกว่าหมีน่ารัก
มัฟ นี่ อันนี้เป็นฮิปโปนะครับ
พ่ออันนั้นหรือวัว ก็ได้ในกล่องค่ะ
อ๋อเป็นวัวก็ได้เหรอ
หรือฮิปโปก็ได้ที่เขาระบายอ่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มระบายสีกันเลยนะเพื่อนๆครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเจ้าเปาจะเริ่มระบายนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะเป็นตัวนี้นะครับจะเป็นวัว
เอาอันนี้ก็ได้นะ
นี่น้องวัว เดี๋ยวเจ้าเปาจะระบายพี่หมีครับ ของคุณพ่อก็เสร็จแล้วครับพี่วัว
ไงพ่อพี่บัว
นี่พี่วัวของพ่อ <laughs> ดูยิ้มปากแดงเลยครับเพื่อนๆนี่ดูดิ
เสร็จแล้วครับพ่อ
นี่วัวหรือว่าม้าลายเนี่ยโอเคเดี๋ยวดูของเจ้าเปานะครับ ของเจ้าเปาที่เจ้าเปาระบายออกมาก็คือพี่หมี นี่มันหมีกิสลี่นี่นาใช่ไหม โอเคอ่ะอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นสิงโตนะครับนี่จะเป็นสิงโตเดี๋ยวจะให้เจ้าเปาระบายโอเคนะครับอ่ะเริ่ม โอเคครับอันนี้ก็คือผลงานของเรานะครับอันนี้พี่หมีพี่วัวและก็พี่สิงโต ธนนามเจ้าเปาบอกว่าพี่สิงโตกลายเป็นหน้ากากแอคชั่นนี้ก็คือสิ่งที่คิด และอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้ <laughs> วันนี้ก็จบลงไปครับเกี่ยวกับคลิปการระบายสีนะเพื่อนๆนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story ด้วยเจ้าเปาบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง Pao Story ด้วยค่ะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story ด้วยนะเจ้าเปาก็เก็บไว้ที่เดิม